จับตาคู่พีช พชรร่วมเฟรม เก้า สุภัสสรางานแต่งพี่สาวชาวเน็ตฟินหนัก เป็นอีกคู่ที่บอกเลยค่ะว่าชาวเน็ตนั้นลุ้นให้ข้ามเฟรนด์โซนกันมาสักพักแล้วล่ะค่ะ สำหรับคู่ของหนุ่มพีช พชรกับสาวสวยและก็โสดอย่างเก้า สุภัสสรา หลังจากที่ทั้งคู่นั้นเคยร่วมงานกันและเคมีดูเข้ากันจนหลายคนนั้นแอบเชียร์ และล่าสุดในงานแต่งของสองตระกูลดัง แพรพิมพิศา จิราธิวัฒน์ พี่สาวของหนุ่มพีช พชร ที่ควงคู่ไฮโซหนุ่ม ประภู พรประภา เข้าประตูวิวาห์ ซึ่งก็มีภาพของเก้า สุภัสสรานั้นไปร่วมงานแต่ง และก็ร่วมเฟรมด้วย เฟรมเดียวกันกับพีช พชร ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆนั้นฟินไปตามๆกันเลยล่ะค่ะ ที่ได้เห็นภาพของคู่เก้าพีชอีกครั้ง หรือว่างานนี้น่าจะมีลุ้นก็ต้องเอาใจช่วยเอาใจเชียร์กันต่อไปนะคะ ว่าจะข้ามเฟรนด์โซนได้อีกคู่หรือเปล่า และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ